ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กอล์ฟพันวารินสุขพิสิทธิ์นะคะ ก็เป็นอดีตนักการเมืองนะฮะ อดีตสส พรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกล ตอนนี้ก็เป็นพรรคประชาชน สำหรับวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็เป็นวันสมรสเท่าเทียม เป็นวันแรกที่เราสามารถจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แน่นอนว่ากว่าจะถึงวันนี้เราก็ผ่านการต่อสู้มากันอย่างยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่า เอ่อพอมีสมรสเท่าเทียมแล้วประเทศเราจะเปลี่ยนแปลงไปเลยในทันทีไม่ใช่แน่นอน มันแค่เป็นจุดเริ่มต้น นับจากวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยเราก็ต้องมา educate กันนะคะเพราะไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักและเข้าใจคำว่าสมรสเท่าเทียม และสิ่งที่เราคาดหวังที่สุดในการที่เราเราร่วมกันแก้กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หนึ่งสี่สี่แปด หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าคนเท่ากัน แน่นอนนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นกฎหมายที่ไปผูกพันนะที่จะไปกระทบกับกฎหมายตัวอื่นๆแน่นอนนะคะจะส่งผลกระทบไปกับในวงการเรียกว่าวงการเนาะวงการการศึกษานะวงการการแพทย์ วงการ ข้าราชการต่างๆนะคะหน่วยงานต่างๆโรงพยาบาลตำรวจทหารหรือแม้กระทั่ง ใน องค์กรศาลสถิตยุติธรรมเนาะเราก็จะต้องใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเข้าไป ในเขาเรียกว่าในมิติต่างๆในองค์กรต่างๆเหล่านี้แน่นอน กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็คือเราเปลี่ยนกฎหมายแก้กฎหมายจากการจดทะเบียนสมรสจากชายกับหญิงเป็นบุคคลกับบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ย มิติเรื่องเพศมันก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นในการทำงานนะคะเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะกฎหมายอะไรที่มันที่มันยังระบุเพศชายเพศหญิงใช่ไหมคะหรือตรงไหนที่มันระบุเพศชายเพศหญิงเนี่ยเราก็ต้องมาบอกว่าเฮ้ยมันเท่าเทียมกันเป็นบุคคลกับบุคคลเพื่อจะเป็นไปตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมและสิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการศึกษาเราต้องตั้งคำถามว่านะคะในในระบบการศึกษาไทยนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีความเท่าเทียมกันหรือยังและถ้าคนที่เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาได้รับความเท่าเทียมในระบบการศึกษาไทยหรือยังชุดนักเรียนชุดนักศึกษามันมีแค่สองเพศหรือเปล่าและถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นบุคคลกับบุคคลหรือนักเรียนทั้งหมดเป็นบุคคลเหมือนกันเนี่ยเราจะมีการกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะกับองค์ความรู้ที่อยู่ในสถานศึกษาการปฏิบัตินะต่อนักเรียนนักศึกษาในฐานะบุคคล เราเริ่มต้นทำความเข้าใจสิ่งนี้กันหรือยังกฎระเบียบต่างๆนะต้องกระทบแน่นอน อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องมาดูใน detail นะคะว่าในอนาคตกฎหมายตัวนี้มันต้องไปเขาเรียกว่ามีผลกระทบกับกฎหมายตัวอื่นเนี่ยแน่นอน ระบบเศรษฐกิจแน่นอนนะคะเพราะว่าเราก็เห็นได้ว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนาะ แอล จี บี ที หรือผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยจะทำอาชีพกันได้อยู่ไม่กี่อาชีพ ยิ่งถ้าเราเปิดตัว openly ว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะการยอมรับความก้าวหน้าอาชีพนะฮะในการที่เราจะมีความก้าวหน้าในอาชีพของเราเนี่ยเรามีเท่ากับคนอื่นหรือยังเราก็ต้องมาทบทวนแล้วก็ดูใน detail กันต่อไป นะส่วนความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเรื่องเพศนะเราอย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่ใช่ว่าแก้กฎหมายแล้วกฎหมายตัวนี้ประกาศใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้ในทีเดียวไม่ใช่ นับจากนี้ไปมันถึงเวลาที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะในการที่ทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียม เราเห็นนะฮะเรายังเห็นว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเรายังเห็นคอมเมนต์ในโซเชียลในเชิงลบอยู่นะว่าการแต่งงานแบบปกติหรือผิดปกติ การแต่งงานแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ เรายังเห็นคอมเมนต์ในเชิงลบอยู่ เรายังเห็นคนที่ไม่เข้าใจอยู่ เพราะฉะนั้นงานหนักของเราต่อไปในสังคมก็คือการทำความเข้าใจเรื่องนี้นะฮะให้ให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจว่าเอ้ยอะไรคือสมรสเท่าเทียมอะไรคือคนเท่ากัน ที่มองว่าสำคัญก็คือเรื่องสื่อเนาะเพราะว่าการที่เรามีสื่อสารมวลชนจะมีซีรีส์เองก็ดีการนำเสนอข่าวต่างๆเองก็ดีเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะฮะทำให้เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ เราจะเห็นเหมือนกับซีรีส์วายอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเห็นว่าการทำให้เห็นผู้ชายผู้ชายรักกันอยู่ในทีวีอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆ เห็นผู้หญิงผู้หญิงรักกันคนเพศเดียวกันมีความรักกันอยู่ในทีวีกระแสหลักเองก็ดีแพลตฟอร์มเองก็ดีเนี่ยมันช่วยทำให้เขาเรียกว่า naturalize สังคมทำให้สังคมเห็นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ แล้วเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยนะคะให้เป็นสังคมที่คนเท่ากันได้ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านี้ค่ะเราก็เห็นชัดเจนว่าการยอมรับ แอล จี บี ที อ่ะในสังคมไทยเป็นการยอมรับแบบมีเงื่อนไข มึงต้องเก่ง มึงต้องสวย มึงต้องรวย มึงต้องดี คนเหล่านี้ถึงจะถูกยอมรับ แต่เป็น แอล จี ทั่ว แอล จี บี ที ทั่วไปเป็น กะโหลกกะลากะเลวราชก็ไม่ได้ถูกรับว่าเป็นมนุษย์เท่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นที่ต้องเก่งต้องสวยต้องรวยต้องดีอย่างเดียวถึงจะถูกได้รับการยอมรับ แต่ว่าเราก็ต้องการคน คนปกติทุกคนธรรมดา ไม่ว่าคุณจะจนจะรวยจะสวยจะไม่สวยเลย จะเป็น แอล จี บี ที แบบที่ไม่ใช่ stereotype ว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยทุกคนต้องได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียมกันนะฮะคำว่าครอบครัวมันจะต้องเปลี่ยนไปคำว่าครอบครัวเป็นพ่อกับพ่อแม่กับแม่ หรือเราจะเห็นความหลากหลายของครอบครัวที่มันมีมิติมากขึ้น แล้วจะทำให้คน เขาเรียกว่ายอมรับอย่างจริงๆอ่ะโดยที่ไม่มีข้อแม้ ว่าเขาจะดีไม่ดี เขาจะรวยไม่รวยจะสวยจะหล่อไม่เกี่ยว แต่ก็ต้องยอมรับนะด้วยยอมรับว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เหมือนกับเราในสังคมไทยค่ะ แน่นอนค่ะ แน่นอนอย่างที่พี่บอกไงว่าเราต้อง educate เราไม่ใช่ educate แค่เรื่องการจดทะเบียนสมรสของคนสองคนมันไม่ใช่นะมันต้องทั้งครอบครัว อย่างเมื่อวานนี้ที่พี่ไปงานแต่งงานมา มันก็คือผู้หญิงผู้หญิงจดทะเบียนสมรสกัน และเขาก็มีบุตรบุญธรรม และการที่บุตรบุญธรรมของเขาเรียกแม่กับแม่ แน่นอนว่าพอเขาเรียกแม่กับแม่ คนในสังคมที่โรงเรียนเองก็ดี มันก็เกิดการตั้งคำถาม เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาด เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง educate เรื่องตั้งแต่ในครอบครัวว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องมีความเข้มแข็งในครอบครัวของเราว่าครอบครัวเรามีความสุขแบบนี้ เราเลือกที่จะมีความสุขแบบนี้ใช่ไหมคะ และคนรอบข้าง เช่นเพื่อนบ้านใช่ไหมคะโรงเรียน ครูบาอาจารย์เพื่อนฝูง แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนในสังคมต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ ไม่ใช่เข้าใจอยู่ครอบครัวเดียวแล้วเราก็เป็นตัวประหลาด แน่นอนก็ต้อง educate อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คนในครอบครัวต้องเข้มแข็ง แต่สังคมรอบข้างก็ต้องไม่ไปดูถูกบูลลี่ หรือทำให้เขารู้สึกว่าด้อยกว่าคนอื่นครับพี่ตอบไม่ได้หรอกค่ะ อย่าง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 อเมริกาเอายกตัวอย่างง่ายๆ เราเห็นอเมริกาทันสมัยเรื่องนี้ใช่ไหมคะ มีความก้าวหน้าเรื่องเคารพสิทธิความเป็นมนุษย์ พอเปลี่ยนประธานาธิบดีปุ๊บ มันก็ทุกอย่างก็ถอยหลังลงไปหมด เราก็ตอบไม่ได้หรอก เราก็ต้องทำกันไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าเรื่องนี้มันรายละเอียดมันเยอะมาก แล้วการที่เปลี่ยนแปลงความคิดคนในสังคมอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วเป็นสิ่งที่เราเชื่อกันมาตลอด แล้วยิ่งแบบว่าเอ่อ Gen X Gen Y Gen Z เนาะเขาก็อยู่กันมาด้วยความเชื่อแบบนี้มาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเลยก็ยาก และเรื่องความเชื่อทางศาสนาก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะไม่ว่าศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอิสลาม แน่นอนว่าความเชื่อของศาสนาเหล่านี้เราก็จะเห็นว่ามีความชายจริงหญิงแท้อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนความคิดคนภายในปีสองปีวันสองวันมันคงเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องใช้เวลากว่าเราจะเปลี่ยนกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้นะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปีสองปี มันก็ตอนต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเหมือนกัน ความท้าทายยากที่สุดตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเลยทรัมป์ไงทรัมป์ประกาศว่า
ไม่เอาแล้ว
อเมริกามีสองเพศคราวนี้คราวนี้มันก็กระทบไปทั่วโลกอ่ะ ตอนนี้เราเราขนาด
เป็นประเทศที่เล็ก
ใช่แล้วเราก็เพิ่งจะ celebrate เรื่องนี้ในขณะที่อีกฟากหนึ่งอีกท่านบอกว่าไม่ประเทศนี้มีแค่สองเพศ และคำว่าประเทศนี้ครึ่งโลก
ใช่
และรวมจีนอีกจีนก็มีบอกว่าสองเพศอีก ประธานาธิบดีอเมริกาบอกว่ามีแค่สองเพศแบบนี้แล้วคิดดูนะคนที่อยู่ในประเทศนั้นน่ะทำยังไงกัน แล้วคนที่จะเข้าประเทศนั้นอีกจะทำยังไงกันเอออะไรอย่างเงี้ยที่ว่าความท้าทายก็คือกระแสโลก อ๋อแน่นอนอันนี้อันนี้อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะเดี๋ยวจะมีเรื่องบุตรการมีบุตรการทำบุตร ทาง เนื้อเนื้อออกไหมพอพอพอเป็นผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงปุ๊บการมีบุตรมันไม่ได้เป็นตามผู้ชายผู้หญิงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะฝากไข่เองก็ดีหรือเอาสเปิร์มคนอื่นมาก็ดีกระบวนการต้องไปทำใน detail อีก สำหรับพี่นะก็อยากจะฝากนะครับฝากให้ทุกคนเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเป็นอีกหนึ่งกลไกในสังคมที่จะทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ย เขาเรียกว่า แพร่กระจายความเนื้อหาแล้วก็ความเข้าใจในกฎหมายตัวนี้ฉบับนี้นะฮะว่ามันไม่ใช่แค่การจดทะเบียนสมรสเท่านั้นแต่มันคือการเท่าเทียมกันของคนในสังคมนะคะคำว่าเท่าเทียมกันของคนในสังคมเนี่ยแน่นอนไม่ว่าจะคุณจะมีเพศอะไรมีรสนิยมทางเพศแบบไหนคุณต้องได้รับการรองรับด้วยกฎหมายเท่ากันแต่แค่นั้นยังไม่พอความเข้าใจในสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่ทำให้สังคมตระหนักรู้และเข้าใจและอยู่ร่วมกันด้วยคำว่าคนเท่ากันก็อยากจะฝากทุกคนนะฮะช่วย educate นะฮะตัวเอง educate คนรอบข้าง educate ครอบครัวโรงเรียนสถานศึกษาและคนในสังคมทุกคนให้เข้าใจนะฮะว่าสังคมเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสงบสุขได้ต้องอยู่บนพื้นฐานของคนเท่ากันคำว่าคนเท่ากันต้องมีการเคารพ นะฮะ respect ทุกคนไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรเขาต้องได้รับความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันค่ะ